แต่ว่าความเหมาะสมควรจะมีหรือไม่ก็อีกเรื่องหนึ่งสัญญามีหรือไม่ก็ต้องตรวจสอบตอนนี้กำลังต้องตรวจสอบขณะเดียวกันที่คุณเคยได้ยินใช่ไหมครับว่า
ครับ
บริเวณเนื้อที่ที่ King Power ทำสัญญาเนี่ยมันมีอยู่สองอย่างคือหนึ่งเขาเรียกว่า
ครับ
duty free ก็คือเขตปลอดภาษีร้านค้า
สินค้าปลอดภาษี
สินค้าปลอดภาษี แล้วอีกเขตหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็นขายปลีก retail
ครับ
มันจะมีอยู่สองอย่างใช่ไหมครับ สินค้าที่ปลอดภาษีเนี่ยพูดกันไว้ว่าประมาณ ห้าพัน ตารางเมตร
อืม
และสินค้าที่เป็นร้านค้าธรรมดาหรือร้านค้าขายปลีกเนี่ยประมาณ สองหมื่น ตารางเมตร
ครับ
รวมกันแล้วเนี่ยพอไปวัดจริง ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ของ King Power นำวัดนะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของท่าอากาศยานบางคนไปด้วยเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่าวัดมาแล้วเนี่ยเกินไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
หมายความว่ากี่สักกี่ตารางเมตร
เกินไปนะถ้าคุณเนื้อสิบยี่สิบตารางเมตรนั่นยังหยวนใช่ไหม
ครับ
ร้อยตารางเมตรยังหยวนใช่ไหมเกินไปประมาณ หมื่นสองพัน หมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบแปด ตารางเมตรเอา
หมายความว่า สัญญาว่าให้เขาได้ทำเท่านี้แต่เขาไปหากินเกินกว่าที่ที่ที่ได้จากสัมปทานจากเราไปอีก
อ่า ครับสัญญาเนี่ยประมาณสองหมื่นห้าพัน
อืม
ตารางเมตร
ครับ
เกินไปส่วนที่เกินเนี่ย หมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบแปด ตารางเมตรโดยประมาณ
ครับ
ก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันเกิน
ครับ
ตกลงตอนนี้เนี่ยนะครับก็เลยทำหนังสือไปถึง King Power ให้ช่วย เอาที่คืนเพราะที่ดังกล่าวเนี่ยนะครับไม่ได้หวงหรอก
ครับ
แต่ว่าอาคารผู้โดยสารเนี่ย มันมีไว้สำหรับที่เราหลักการของมันก็คือว่าพอผู้โดยสารลงจากเครื่องบินเราก็อยากให้เขาสะดวกสบาย ออกเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ คุณเคยเดินทางไปต่างประเทศ เหนื่อยแทบตายพอไปถึงคุณก็อยากจะรีบเข้าเมือง
ครับ
ไปหาที่พักเร็วที่สุดถูกไหม
ครับ
ไม่มีใครหรอกครับเข้ามาแล้วมาอ้อยอิง <laughs> นะครับแล้วก็ไปเกะกะขวางทางเดินแล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นมาก็ไม่ปลอดภัยเพราะว่าจะเหยียบกันตายเพราะที่มันน้อย
ครับ
เราไปตั้งสมดแล้วคุณรู้ไหมว่าไอ้ทางไม่รู้ผมพูดดีไหมนะ
ครับอ้าวทำไมยังไม่ดีล่ะถ้าเป็นความจริง
เอาเป็นความจริงเอาพูดก็ได้ ก็ต้องตรวจสอบนะจริงไม่จริงอ่ะเอาว่างั้นแล้วกันนะครับ ไอ้ที่ที่ทางเดินของคนเนี่ยเวลาเดินยาวๆเนี่ย มันจะมีสายพานเลื่อนคุณเคยขึ้นไปไหม
ครับ
แล้วไม่ต้องเดินก็ได้ยืนมันก็พาไป
เผื่อมีของก็ถือก็วางจะได้เบา
เออ ตอนนี้ก็กำลังตรวจสอบว่าเอ๊ะมันถูกรื้อไปหรือเปล่า แล้วก็เอาไปซุกอยู่ข้างล่างแล้วก็เอาคอนกรีตวางข้างบนทับแล้วขายของ
ๆอืม
อย่างนี้เป็นต้น
<laughs> มีอย่างนี้เลยเหรอ
อ่าเพราะฉะนั้นก็ต้องตรวจสอบนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีอะไรทำนองอย่างนี้อยู่มากพอสมควรเพราะฉะนั้นตรงไหนที่มันเกินนะครับผู้โดยสารจะได้มีความสะดวกสบายผู้โดยสารออกเนี่ยจะไม่ได้มีที่นั่งรอแล้วก็ออกได้ได้อย่างรวดเร็ว
เออ ครับ ครับ ครับ
ผู้โดยสารเข้าก็ผ่านได้อย่างรวดเร็ว สนามบินไม่มีหรอกครับที่เขาเตรียมไว้ให้คนอ้อยอิงไปเดินเล่นช้อปปิ้งในสนามบินแล้วค่อยแล้วค่อยเข้าเมืองหรือเดินเล่นช้อปปิ้งแล้วก็ค่อยออกต่างประเทศ
ครับ
เขามีไว้ค้าขายก็บ้างเอามีบ้างพอสมควรเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็
ครับ
ก็คงจะต้องตอนนี้ก็ขอให้เขา จะบอกว่ารื้อถอนหรือหรือคืนพื้นที่ให้ประชาชนให้ผู้โดยสาร
ครับ
อันนี้ก็ทำอยู่
แล้วทททไม่คิดเหรอฮะว่าการทำอย่างนี้เนี่ยมันเป็นการทำผิดสัญญาในสาระสำคัญเลยนะฮะก็คุณมายื่นประมูลเราคุณบอกว่าจะใช้พื้นที่จำนวนหนึ่งให้เงินเราจำนวนหนึ่งแล้วปรากฏว่าคุณใช้พื้นที่เยอะกว่านั้นอีกแล้วมันไปกระทบอันอื่นไปหมดเลย
ก็ก็คงจะต้องคุณก็พูดถูกแต่ในชั้นนี้เราเอาเรื่องความปลอดภัยเอาความสะดวกสบายก้าวไปข้างหน้าก่อนแต่ว่าคุณก็พูดถูกว่าเราไม่ควรจะทิ้งว่าสิ่งที่ทำมาทั้งหมดนั้นถือว่าเป็นการทำผิดสัญญาไหมยกเลิกสัญญาไหมหรือจะเอาผิดคนทำไหมและใครเป็นคนเซ็นสัญญาแล้วไปปล่อยเขาได้ยังไงใครเป็นคนปล่อยละเลยต้องเข้ามาดูทั้งหมดตรงนี้
ครับ
นะแต่ว่าคุณอย่าลืมนะว่าทั้งหมดนี้เนี่ยบอร์ดมีอยู่สิบห้าคนเนี่ยมันทำเองไม่ได้
อืม
ต้องฝีมือของผู้บริหารชุดใหม่
ครับ
และก็ด้วยความพร้อมใจของพนักงานซึ่งเป็นหมื่นจะต้องช่วยกัน ตรวจสอบและลุกไปข้างหน้าให้ได้ที่จะให้สนามบินของเราเนี่ยดีให้ได้และสุดท้ายอยากจะเล่าให้คุณฟังนิดเดียวว่า
ครับ
ขณะนี้เนี่ยผู้คนเนี่ยนะครับมันเหมือนลูกตุ้มแกว่งสมัยหนึ่งเนี่ยเพราะว่ารัฐบาลที่แล้วเนี่ย ไป พยายามโฆษณาประชาสัมพันธ์ที่มันเกินจริงเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาติ
ครับ อ่าจำได้โฆษณานี้
จำได้ไหมเราจะเป็นฮับใหญ่ที่สุดในเอเชีย
ครับ
เราจะทันสมัยที่สุดในโลกเรามีอาคารผู้โดยสารที่เนียบที่สุดทันสมัยสวยที่สุดในโลกคนก็ตั้งความหวังไว้สูง
ครับ
เสร็จแล้วพอเกิดเหตุทั้งหลายคนก็เลยดีดกลับมาติดลบเวลาติดลบก็อาจจะติดลบเกินจริงเพราะมันมีความรู้สึกผิดหวังอ่ะ
หวังไว้สูง
ก็เราโถคุณลองคิดดูสิ มีคนบอกเจ้าสาวของคุณจะสวยมากๆเลยพอเปิดถุงออกมาเข้าห้องปั๊บคุณเจอตาย หน้าแตก
ไม่ใช่ถุงเปิดผ้าคลุมหน้า
ลานเวแตกคุณก็รู้สึกติดลบมากจะไปโทษสื่อว่าสื่อก็เลยประโคมเรื่องลบมันก็เป็นของธรรมดาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็เหมือนลูกตุ้มที่มันแกว่งไป
ครับ
แล้วพอมันแกว่งกลับมันก็เลยเกินจริง ขณะนี้เนี่ยเราก็ต้องหาความสมดุลว่าอะไรคือความจริง ไม่ปฏิเสธว่าท่าอากาศยานสุวรรณภูมิมีปัญหา
ครับ
และเราก็จะต้องทำอย่างไรให้ดอนเมืองเนี่ยดีที่สุดถ้าเกิดเหตุอะไรเราก็รองรับได้ประเทศไทยต้องพร้อมเสมอทุกอย่างไม่ได้หมายความว่าดอนเมืองดีกว่าสุวรรณภูมิ
พร้อมเสมอ ครับ
แต่ดอนเมืองก็ต้องทำให้ดี
อืม
เพื่อทุกอย่างนั้นจะได้รองรับได้
ครับ
ถูกต้องใช่ไหมครับ
ครับ
และวันนี้เนี่ยอาจารย์ต่อตระกูลก็ได้แถลงข่าวนะครับอาจารย์ต่อตระกูลที่เป็นกรรมการท่านหนึ่งเมื่อวานนี้ก็นั่งข้างๆผมใกล้ๆกันเนี่ยนะครับ
ครับ
วันนี้ก็ไปแถลงว่าได้ตรวจตรวจสอบเรื่องรันเวย์แล้วก็แท็กซี่เวย์
ท่านไปตรวจสอบอะไรมา ครับ
คุณเข้าใจแท็กซี่เวย์ใช่ไหมที่ เครื่องบินวิ่งเหมือนรถอ่ะ
อืม
ในการที่จะ
ก่อนที่จะไปที่รันเวย์ก่อนที่จะทะยานขึ้น
เออก่อนที่จะไปวิ่งบนรันเวย์เนี่ยนะครับ
ครับ
แท็กซี่เวย์เนี่ยไปตรวจสอบแล้วเนี่ยนะครับในพื้นที่เนี่ยที่เสียหายเนี่ยประมาณ เจ็ดหมื่น ตารางเมตร
เฉพาะที่เสียหายนะฮะ
อ่าแล้วก็กำลังจะไปตรวจเพิ่มเติมอีกร้อยจุดนั่นนะครับแล้วคิดว่าวันที่สิบหกกุมภาพันธ์จะได้ผล
ครับ
นะครับส่วนบริเวณรันเวย์จำได้ไหมวันก่อนผมเล่าให้คุณฟังว่ามันมีสองรันเวย์
ครับ
แล้วก็มันมีรอยร้าวหรือรอยรอยมีปัญหาเนี่ยโชคดีมันอยู่ที่หัวรันเวย์ของสองข้าง
ครับ ครับ
รันเวย์หนึ่งเนี่ยประมาณยี่สิบตารางเมตร
ที่เสียหาย
ที่เสียหายหรือว่าที่มีรอยรอยร้าวนะครับ
ครับ
แต่สื่อมวลชนต่างประเทศไปวันนี้เนี่ยอาจารย์ต่อตระกูลก็เล่าให้ผมฟังว่า เขาก็ได้ยินข่าวคราวเยอะแยะแต่เขาไปถ่ายแล้วเขาไปดูเขาบอกเฮ้ยมันไม่เลวมันไม่เลวเหมือนที่ที่เราได้ยินนะ
ครับ
ก็ยืนยันว่ามันเป็นลูกตุ้มที่แกว่งเราโทษใครไม่ได้ผมก็มีความรู้สึกไม่ดีเพราะว่าเมื่อก่อนนี้บอกเป็นความภาคภูมิใจของไทยทั้งชาติเหมือนกับผมจะกำลังลุ้นเลยไปเจอเจ้าสาวในห้องโอ้ยสวยมากพอเปิดมาถึงตายแล้วหน้าแตก นะครับ
ครับ
เหมือนปูนอะไรนะ ที พี ไอ ที่เขาโฆษณานะครับเมียผมหน้าเนียนไม่แตกเหมือนเมียอะไรนะเมีย
ครับแต่เอาเป็นว่า หลักการของการทำงานก็คือว่าจะเดินไปข้างหน้า ทำงานข้างหน้าถ้ามันมีปัญหาอะไรที่มันเกิดจากความเหลวแหลกที่เคยมีเนี่ยก็จะแก้ปัญหาความเหลวแหลกนั้น
ใช่ครับและวันนี้เนี่ยคุณมีคุณเกิงสมทรัพย์เนี่ยขึ้นบนทางด่วน
ครับ
แล้วก็ไปเจอป้าย ป้ายโฆษณาของ เอส ซี Asset โทรมาหาผมเมื่อกี้นี้
ครับ
เอส ซี Asset รู้จักบริษัทนี้ไหม
บริษัทอสังหาริมทรัพย์ในเครือของตระกูลชิน
เออ
อืม
เขาเขียนว่าใส่เขามีป้ายนะ ว่าเขาเนี่ยใส่ใจเหมือนสร้างไว้อยู่เอง
อืม
ทำให้หลายคนถามผมบอกว่าเฮ้ยแล้วสุวรรณภูมินี่มันทำไมไม่ช่วยกันใส่ใจเหมือนสร้างไว้อยู่เองบ้าง <laughs> อันนี้ก็เป็นคำที่เจ็บมากวันหลังจะไปถ่ายป้ายนี้มาแล้วเรามาต่อว่าทำไมสุวรรณภูมิไม่ใส่ใจสร้างเหมือนสร้างไว้อยู่เองบ้าง นะครับ
ครับนี่ก็เป็นสาระในส่วนของมุมมองของอาจารย์นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาติดตามเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือในบรรดากรณีของการตรวจสอบการทุจริตทั้งหลายแหล่เนี่ยมีคนเขาตั้งข้อสังเกตมากเลยว่าบรรดาข้าราชการเข้าเกียร์ว่างก็ดีมันทำให้การดำเนินการของคตสปปชเนี่ยมีปัญหามาก ล่าสุดไปประชุมร่วมกับคมชกับรัฐบาลว่าจะแก้ปัญหานี้กันยังไงแล้วเราจะเดินต่อไปข้างหน้ายังไงวันนี้เราเลยจะมาพูดคุยเรื่องราวของการยกเครื่องเรื่องการปราบโกง
จะเดินไปข้างหน้าด้วยว่าในอนาคตเราจะทำกันยังไง
ครับ กฎบัตรกฎหมายที่มันควรที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับการทำแก้ปัญหาตรงนี้ให้มันสะดวกคล่องขึ้นเนี่ยควรจะเป็นยังไงด้วย
ครับ
ครับวันนี้เดี๋ยวเราพักก่อนครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันครับ
เมื่อใดที่ความมุ่งมั่นของคุณเริ่มเดินทาง